M คือ mercy หรือ moral นะเป็นความรักความเมตตาหรือคุณธรรม คูณด้วย C C เป็น consciousness คือสติ สมาธิ ความตั้งใจนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านจะมี พลังงานมากเนี่ย ต้องมีปัจจัยสำคัญอยู่สองตัวนะคืออันที่หนึ่งก็คือ mercy ความรักความเมตตา คุณธรรมแต่อีกอันนึงคือ สติและความมีสมาธิ นะ ถ้ายิ่งท่านมี ความเมตตาสูง มีสติดีมีสมาธิสูง พลังงานในร่างกายของท่านก็จะยิ่งมาก และผมขอจบด้วยอันสุดท้ายนะครับ ท่านจะเห็นว่า ท่านสามารถที่จะ นำพลังงานมาใช้ในชีวิตของท่านได้ นะและสามารถที่ให้ สิ่งที่บันดาลได้สามตัวนะฮะ คือ health wealth and happiness นะ สุขภาพ ความมั่งคั่งและความสุขครับผมก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณมากครับนี่นะฮะก็ ดร.วิจิตรนะครับท่านก็มาบรรยายให้ได้ฟังถึงพลังงาน ในรูปแบบต่างๆ
ในโอกาสต่อไปครับผมจะขอเรียนเชิญนะครับ พระท่านประมวลรุจนะเสรีครับ จะมาบรรยายในหัวข้อ พลังงานสกาล่าที่ผมรู้จัก
พระท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านผู้มีเกียรติ ทั้งชาวมาเลและชาวไทยที่เคารพครับ กระผมมีความ ยินดีครับที่ได้มาปรากฏ และก็ได้มีการ พูดจากับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาวมาเลเซีย ที่ได้เดินทางมา800กว่าชีวิต พร้อมๆกับพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่เราจะพูดกันถึงเรื่องเหรียญสุภมงคล หรือเหรียญคลังสุภมงคล แต่ผมเป็น นักการเมืองคนเดียว เป็นหัวหน้าพรรคประชามติ ที่เข้ามาสู่วงการนี้อย่างเต็มตัว ท่านคงจะสงสัยว่า ผมมีความมั่นใจอะไร มีความศรัทธาเรื่องนี้อย่างไร จึงเอาตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองมา ออกตัวมาแสดงตัวเช่นนี้ ผมก็อยากจะกราบเรียนครับว่า ในความเป็นนักการเมือง ที่กับผมถือเป็นคติประจำใจอย่างหนึ่งก็คือว่า จะต้องแสวงหาสิ่งที่ดี มีประโยชน์ กับพี่น้องประชาชน โดยข้อเท็จจริงท่านที่เคารพครับ ชีวิตคนเรา มันมีธรรมชาติอยู่สี่อย่าง ทางพุทธศาสนาก็ถือว่าเกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมชาติที่เราหนีไม่พ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิด มาแล้ว ก็ต้องแก่ต้องเจ็บแต่การเจ็บเนี่ยนะครับ เป็นทุกข์ที่ ยิ่งใหญ่สิ้นเปลือง เป็นทุกข์ที่ทรมานมากกว่า บางคนแก่ก็ไม่เจ็บอะไรฮะ บางคนตายก็ตายง่ายบางคนตายตายยาก แต่การเจ็บนั้นมันเป็นเรื่องที่บางครั้ง มันไม่หาย รักษาหมอทุกชนิดก็ไม่หาย บางคนไปทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทย ส่งเจ้าเข้าผีเอาทั้งนั้น มันก็ยังไม่หาย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเมื่อมันมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้ คือพังสุภมงคล ซึ่งมันเกิดจาก ลาวาภูเขาไฟที่ระเบิดมา ได้นำแร่ธาตุได้นำพลังงานขึ้นมาใช้ด้วย มารวมตัวอยู่เป็นพลังสถิตอยู่ในเหรียญ ทำให้ผมสนใจ ประกอบกับผมได้รู้จักท่าน Don Daensawan ในฐานะที่เป็นนักจัดรายการและก็ผมก็เป็นแฟนประจำของท่าน ได้ออก พูดจาหาเสียงกัน ก็มีความคุ้นเคยกันและมีความเชื่อมั่นใน เจตนาดีของคุณดอน ว่าจะสรรหาแต่สิ่งที่ดีๆให้กับพี่น้องประชาชน คุณดอนชวนผมไปมาเลเซีย เพื่อจะไปดู เจ้าเหรียญ พลังสุภมงคลที่ว่านี่แหละครับ ผมไป ด้วยความสงสัย ด้วยความไม่เชื่อ ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงหรือเปล่า ผมพยายามเรียนรู้มากครับ ได้อ่านหนังสือทุกฉบับ เอกสารทุกชิ้น และได้สังเกตสังกา ว่ารัฐบาลมาเลเซียเขาคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่า เป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนหรือเปล่า ไปรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วรู้ที่มาที่ไปแล้วนะครับ ผมก็เริ่มต้นด้วยการ มีศรัทธานิดๆขึ้นมา ศรัทธาที่ว่านั้นก็คือว่ามันเป็นพลังงานบางอย่าง ที่มีอยู่จริง ในโลกนี้ และพลังงานที่สำคัญที่สุด เราก็รู้มา ว่าโลกทั้งโลกทุกชีวิตนี้ ประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่าสสาร และพลังงาน มีอยู่สองอย่าง ทั้งสสารและพลังงานนั้นจะผสมปนเปกันอยู่ไป ในร่างกายมนุษย์มีพลังงานมีสสาร โลกใบนี้มีพลังงานมีสสาร วันนี้ ท่านอาจารย์วิจิตรได้มาแสดงถึงเรื่องพลังงาน ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ให้เราฟังผมยิ่งมีความศรัทธาและเชื่อมั่นว่า สิ่งเหล่านี้นี่เอง เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ ชี้นำ ให้คนไทยที่มีความทุกข์ ที่ประสบปัญหาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยและไม่หาย มันเป็นช่องทางหนึ่งครับ ผมได้พิสูจน์ คุณดอนให้เหรียญมาเหรียญหนึ่ง ผมพิสูจน์คนที่พิสูจน์ก็คือภรรยาผมเอง ที่เป็นโรคหัวใจ ที่เป็นโรคกระดูกเข่าเสื่อม ก็ให้ลองใช้โดยไม่บอกอะไรเลย ประมาณ2 อาทิตย์ จากที่ไปไหนต้องถือไม้เท้า ยักแย่ยักยันจะลุกขึ้นทีลำบาก สัก2 อาทิตย์ผ่านไปแกก็เผลอแกก็เดินปลอ ผมก็ถามนี่เธอเดินได้เองเนี่ย บอกอ้าวงั้นเหรอไม้เท้าไปไหน ท้ายที่สุดนะครับ วันนี้ ภรรยาผมเป็นคนที่มีคนสุขภาพแข็งแรง สดชื่นหน้าตาสดใส ตัวผมเองยังไม่เชื่อถึงขนาดนั้นครับ ผมเป็นคน ที่เล่นกีฬา กีฬาที่ผมเล่นคือกอล์ฟ และในชีวิตผมในช่วงท้ายๆ5 ปีหลังนั้น ผมเล่นกอล์ฟด้วยการนั่งรถครับ ผมไม่สามารถจะเดินได้ ตั้งแต่อายุ63มานี่ต้องนั่งรถตีกอล์ฟ วันหนึ่งผมก็นึก ลองของขึ้นมาว่า ถ้าเราจะไม่นั่งรถจะได้ไหม ผมก็เลยแขวนเหรียญนี้เดิน18หลุม ไม่มีปัญหาอะไรกับร่างกายเลย และยังไม่แน่ใจครับรุ่งขึ้นขอเดินอีก18หลุม และที่สำคัญที่สุดครับ ผมอายุ68ตีกอล์ฟแข่งกับคนอายุ48ผลปรากฏว่าผมเอาชนะคนอายุ48ได้สบายเลย นี่คือสิ่งที่ผมพิสูจน์ แล้วเมื่อพิสูจน์แล้วผมก็ฟังจากพี่น้องชาวมาเลเซีย วันที่ผมเดินทางไปมาเลเซียนั้นก็มีการจัดประชุม ท่านผู้มีเกียรติที่ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับเหรียญนี้ แล้วก็ฟังจากหลายหลายคน วันนี้ พี่น้องที่เคารพนะครับ ผมเชื่อ ในความจริงว่า โลกนี้มีพลังงาน ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อ The Secret แปลโดยคุณกิรนันท์พิษปรีชา ยิ่งทำให้ผมเชื่อมากขึ้นอีกครับ คุณ The Secret เล่มนี้ผมจำชื่อผู้แต่งไม่ได้ เขาบอกว่า โลก ใบนี้ อยู่ด้วยพลังงาน มือของเรา หนึ่งมือ น้ำในมหาสมุทร ดวงดาว เหมือนกัน เป็นสิ่งเดียวกัน คือมีพลังงาน ฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้แล้วนะครับท่านจึงบอกว่า ถ้าเรา เชื่อมั่นสิ่งใดแล้วเราคิดสิ่งใดที่ดีงามแล้วมันจะกลับมาเป็นพลังงานให้กับเราทั้งนั้น วันนี้ สิ่งที่ผมมาเห็น ทำให้ผมมีความมั่นใจอีกว่า พลังสุภมงคลเหรียญพลังสุภมงคลนั้น เป็นพลังงานสถิตที่มีอยู่จริง ที่สามารถพิสูจน์ได้จากการที่พี่น้อง ชาวมาเลเซีย800กว่าชีวิตเดินทางมาได้ทำธุรกิจตัวนี้ พี่น้องคนไทย ได้ขยายวงออกจาก38ชีวิต วันนี้มีนับร้อยและจะเป็นนับพัน สิ่งเดียว ที่ผมอยากขอร้องให้ ท่านผู้มีเกียรติพิจารณา ท่านอย่าพิจารณาถึงตัวเลขที่เป็นเงินนะครับ จะเกิดความโลภ แต่ขอให้พิจารณาโอกาส ที่ท่านจะมีเหรียญตัวนี้สักเหรียญหนึ่ง ช่วย คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย หลายคนนะครับ เพื่อนลูกๆของผม เขาได้เหรียญไป1เหรียญ เขาไปเจอคนป่วยเขาไปเจออะไรต่างๆเขาลองใช้กับคนเหล่านั้น ปรากฏว่าร่างกายเขาดีขึ้นทันที ท่านที่เคารพครับ ธุรกิจที่ทำความมั่งคั่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องสุขภาพเรื่องการให้โอกาส กับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยและไม่อาจจะรักษาได้โดยวิธีปกติได้ เหรียญพลังสุภมงคลนี่แหละครับ เป็นโอกาสอีกอันหนึ่ง ฉะนั้น ในฐานะที่กระผมเอง เป็นนักการเมือง เข้ามาสู่ตรงนี้ กระผมไม่มั่นใจ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ไม่ใช่สิ่งโกหกไม่ใช่สิ่งหลอกลวง ไม่ใช่สิ่งโป้ปดมดเท็จ กระผมจึงกล้ายืนตรงนี้ เคียงคู่กับน้องชายผมคุณ Don Daensawan ว่าเราจะต้องช่วยกันส่งเสริมตรงนี้ ให้คนไทยได้มีโอกาส มีชีวิตที่ยั่งยืนมีสุขภาพอนามัยที่ดีงาม นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมมาเกี่ยวข้องกับเหรียญพลังสุภมงคล ผมจึงฝากประเด็นเหล่านี้ ท่านอาจจะ สามารถ เรียนรู้ได้จาก การคุยกับ ผู้มีประสบการณ์โดยตรงว่าการ demonstrate การสาธิต ว่าเหรียญนี้มีพลังอย่างไรนั้นท่านสามารถเรียนรู้ได้จาก DVD แผ่น CD แผ่นพับแผ่นโฆษณาและหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมนำมาเรียนวันนี้ก็คือว่า ในแง่มุมของความศรัทธาความเชื่อ นั้น ท่าน อยากขาย อย่าแนะนำเหรียญนี้กับคนที่ขาดศรัทธา ท่านทดลอง ให้เขาเห็นซะก่อน ว่าเหรียญนี้ช่วยแก้ปัญหาสุขภาพบางอย่างให้เขาได้ด้วยตาของเขาเองถ้าเขาเห็น ท่านไม่ต้องไปโฆษณาหรอกครับ 6,250 บาทต่อเหรียญนั้น สำหรับคนจนแพง แต่สำหรับคนมีสตุ้งสตางค์ฐานะปานกลางเป็นของที่ถูกมาก ใช้ได้ไปตลอดชีวิตของเขา ฉะนั้นท่านที่เคารพครับโอกาสวันนี้ ผมจึง ได้รับมอบหมายให้ขึ้นมายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ในชีวิตของผมกับเหรียญพลังสุภมงคลนั้น เป็นสิ่งที่ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน และเป็นสิ่งที่จะนำประโยชน์มาสู่พี่น้อง ประชาชนคนไทยและพี่น้องชาวโลกทั้งหมดครับ ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชรเกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกลเกินผูกพัน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไหวหวั่น ดวงดาวก็พลอยเศร้าโศกัน มิอาจกลั้นน้ำตา ไหล เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เธอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอรักแล้วจึงเห็นไฟ หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืด
ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ ขอเชิญชาวไทยทุกท่าน ร่วมบูชาแท่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ ขณะทรงงาน ท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ 0814133123 และ 0853343204 รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ ขอเชิญชาวไทยทุกท่าน ร่วมบูชาแท่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ ขณะทรงงาน ท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ 0814133123 และ 0853343204 รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา
เหรียญพลังสุภมงคล คือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับ พลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่า เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่น แข็งแรง และมีพลังทั้งการนั่ง การเดิน การนอน หรือการทำงานโดยทั่วไป รวมทั้งการทำงานที่ต้องอาศัยความคิดและการทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะต้านทานพลังขยะหรือที่เรียกว่ามลภาวะจากคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่กังขาของเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภัยเหล่านี้อย่างไรดีเพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้าแต่ชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังวิตกอยู่ในขณะนี้จากประสบการณ์ของผู้ใช้จากทั่วโลกและผู้คนจำนวนมากในสังคมไทยยังส่งผลให้เหรียญพลังสุภมงคลซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญพลังจากธรรมชาติที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลังได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามและท่ามกลางการยอมรับจากมหาชนจึงส่งผลให้มีการผลิตของลอกเลียนแบบเพียงรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากมายซึ่งถือว่าเป็นการทำลายโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ไม่รู้เท่าทันณวันนี้เหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ที่ไม่มีผู้ใดหรือเทคโนโลยีใดๆที่จะสามารถลอกเลียนแบบพลังดังกล่าวได้กำลังเหลือเพียงล็อตสุดท้ายเท่านั้นเพียงหนึ่งเดียวซึ่งยากที่จะหาซื้อได้อีกในภายภาคหน้าโปรดกรุณารีบติดต่อเป็นเจ้าของเหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้พลังแห่งชีวิตซึ่งเป็นต้นฉบับจริงติดต่อด่วน 089 735 5856 089 735 5856 081 808 6530 081 808 6530
ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล
ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมบางท่านที่ฟังหรือท่านผู้ชมที่ได้ยินได้ฟังอาจจะไม่ทราบว่าคนที่พูดท่านแรกนะครับเป็นใคร ท่านที่พูดท่านแรกนั้นก็คือท่านศาสตราจารย์ ศาสตราภิชาญดร.นายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ จบด็อกเตอร์3ใบนะครับเป็นปรมาจารย์ด้านการแพทย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ท่านเป็นผู้ที่นั่งสมาธิมานาน แล้วท่านก็ทำวิจัยในเรื่องนี้ด้วยเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับเหรียญ ส่วนท่านที่สองนั้นก็คือท่านประมวลรุจนะเสรีเป็นคนดี นะครับท่านผู้ชมที่ได้ยินที่ท่านได้ฟัง หรือที่ท่านประมวลบอกว่าราคาเท่านั้น นะครับปัจจุบันนั้นท่านโชคดีนะครับเพราะว่า ถูกกว่านั้นอีก1,000 กว่าบาทนะครับราคาถูกลงอีก1,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าหากว่าเราคิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ นะครับหรือแม้กระทั่งตัวเราเองหรือแม้กระทั่งลูกหลานของเราที่ใช้ คนที่ใครบ้างที่ควรจะมีเหรียญ คือคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือทุกคน ใครบ้างที่ควรจะมีเหรียญ ก็คือคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ทุกคน ใครบ้างที่ควรจะมีเหรียญ ก็คือคนที่รักสุขภาพทุกคน ใครบ้างที่ควรจะมีเหรียญก็คือทุกคนนะครับที่อยากจะมี นะครับก็เนื่องมาจากว่า บางท่านนั้นไม่สามารถที่จะ ติดต่อหรือพูดคุยกันได้เพราะคนโทรศัพท์ไปเยอะมากไปสอบถามมีคนเล่าให้ผมฟังบอกว่าทำยังไงดี ก็เลยนำหมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเติมเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้จดท่านผู้ฟังจะได้จดช้าๆจะได้สอบถามเขาเหล่านั้นว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีผู้ใช้